ต้นนี้เป็นพระเอกของสวนเรา ชายชนที่ทุกคนรู้จักกันดีเนี่ย <laughs> ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ 4 ใบแล้วค่ะ ต้นนี้ถ้าใครสนใจ
สวัสดีค่ะ คิดสนุกกับครูนกบินนะคะ วันนี้ครูนกจะพาเด็กๆไปเที่ยวไทรโยคกาญจนบุรีกันนะคะ ว่าแถวกาญจนบุรีมีสถานที่ใดที่น่าจะมีต้นไม้ขายบ้างนะคะ วันนี้ครูนกจะพาสายกรีนไปดูต้นไม้กัน ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำร้านต้นไม้นะคะ ที่อยู่แถวไทรโยคนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำนะคะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ชื่อร้านอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อร้านน้องจันเจ้าพันไม้นะคะ ก่อนที่จะมาถึงร้านของ แม่ก็คือ มาถึงตรงมหาลัยมหิดล แล้วก็เลยมาอีกประมาณ 5 กิโล ให้สังเกตนะคะ บ้านสีฟ้าตรงข้ามกับร้านอาหารครัวริมทางค่ะ
ร้านนี้นะคะก็จะมีต้นไม้นะคะ พันไม้ที่เป็นแบบท็อปฮิต 5 ชนิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสายกรีนจะต้องจัดพาไปโดนมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ต้นนี้เป็นพระเอกของสวนเรา ชายชนที่ทุกคนรู้จักกันดีเนี่ย <laughs> ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ 4 ใบแล้วค่ะ ต้นนี้ถ้าใครสนใจนะ ขายนะคะ ราคาไม่แพงหรอกค่ะ 18,000 บาท แต่มีลูกนะ ลูกต้นเล็กๆก็มี ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ค่ะ ส่วนเรามีพันไม้หลายอย่างนะ ที่เรายังไม่ได้บอกชื่อก็มีเยอะเลยหลายอย่าง บอนกระดาษด่างของเราก็มีค่ะ อันนี้ชายชนต้นเล็ก ต้นนี้แม่อับสร ยังไม่กัดสีค่ะ ต้นนี้ไก่แก้วตัวงาม อันนี้เป็นตระกูลหนุมานแต่ยังไม่รู้ว่าอะไร ค่ะ ต้นนี้ก็ชื่อว่า หงส์กอบเงินกอบทองนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ต้นนี้ก็ เพาะขยายพันธุ์ง่ายค่ะ เลี้ยงโตไวค่ะ อันนี้ส่วนมากเราจะขยายด้วยไข่ จะเร็วค่ะ ถ้ารอหน่อแล้วจะช้า เลี้ยงง่ายค่ะตัวนี้ ตัวนี้คือกรอบนะคะ กรอบซัก
อันนี้เวลาขายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าต้นแม่นี่ก็ประมาณ 2,700 ค่ะ ถ้าต้นลูกก็ประมาณ 100 ถึง 150จ้ะ
ขายได้ตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้ามีของก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ 6 เดือนเราจะเพาะครั้งหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งครั้ง เพาะได้2 ครั้ง ต้นนี้ ชื่อไวท์คริสต์มาสค่ะ ไวท์คริสต์มาสนี่จะออกดอกสีขาวนี่นะคะ ประมาณเดือนพฤศจิกาค่ะ พฤศจิกา ธันวา มกรา ก็จะไปเปลี่ยนใบเป็น มกราปลายเดือนค่ะ แต่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็
เวลาดูแลยากไหมคะดูแลอะ
ดูแลไม่ยากค่ะ ขอว่าไม่ให้ขาดน้ำ เพราะต้นนี้ชอบน้ำมาก แต่ขอแนะนำว่าต้องปลูกช่วงหน้าฝนจ้ะ เพราะขาดน้ำไม่ได้ค่ะ ถ้าสนใจนะ ปีนี้ไม่มีขายแล้วค่ะ ไว้ปีหน้านะ <laughs> ปีหน้ามีค่ะแน่ๆ ต้นนี้ชื่อพญาจงอางค่ะ ต้นนี้เป็นกอใหญ่ 5 ใบ แล้วก็กำลังจะออกหลอก ค่ะ แล้วก็มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้หลายใบค่ะ ต้นนี้ ถ้ามีใครสนใจ 2,500 นะคะ ต้นใหญ่ 5,000 ค่ะ ต้นนี้ ชื่อแบ็กเมจิกค่ะ เขาชอบน้ำ ชอบน้ำ ชอบแสงแดด เราปลูกไว้ถ้าอยู่ในน้ำแล้วก็มาตากแดดแล้วใบจะสีดำเข้มจ้ะ ใบจะ เหมือนกำมะหยี่เลย อันนี้ก็เป็นไม้มงคลจ้ะ ตอนนี้ก็ขายดีนะจ๊ะเนี่ย ต้นนี้ คนนิยม ต้นนี้ก็ถ้าขายก็อยู่ประมาณ 1,500 ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ ประมาณ 500 จ้ะ
ต้นนี้ดูแลยากไหมคะ
ไม่ยากเลย อันนี้ใส่กระถางแล้วก็มาตั้งไว้ในน้ำอย่างเงี้ย ก็อยู่ได้ ไม่ต้องรดน้ำด้วย ขอให้มีน้ำแช่ ให้ท่วมโคนอ่ะ ต้นนี้น่าปลูก
นอกจากร้านนะคะจะมีต้นไม้ท็อปฮิตนะคะที่เป็นที่นิยมของสายกรีนแล้วนะคะ ก็ยังมีพันไม้ไม้ประดับต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ที่ คนรักต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะแวะมาที่แถวไทรโยคได้เลยนะคะ คุณนกก็แนะนำว่าถ้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เพื่อใครที่ไปแถวไทรโยคเนี่ยก็สามารถที่จะแวะซื้อต้นไม้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้สายกรีนทุกท่านมีความสุขกับต้นไม้นะคะ กับธรรมชาติก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ